Oh baby, is the game over?
ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Untrick นะครับแล้วก็จะมารีวิวแมปใหม่ครับผมซึ่งนะฮะเป็นแมปที่แบบว่าโอ้โหเพลงมันก็บิ้วจัง <laughs> ก็เป็นแมปใหม่นะครับที่เข้ามาในเซิร์ฟเบต้าเวียดนามนะครับก็คืออันนี้ยังไม่เต็มสมบูรณ์นะถ้าเต็มสมบูรณ์มันจะแบบเปลี่ยนไปทั้งแมปเลยนะครับแต่ว่าอันนี้นะครับมันรู้สึกเหมือนจะยังเปลี่ยนแค่ป้อมอยู่นะครับผมยังเปลี่ยนแค่นี้นะโหสวยมากเลยนะนี่คือแบบ first impression ของผมเลยนะก็คือแบบเข้ามาในเกมปุ๊บอัดเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม เป็นแมปใหม่นะครับที่จะเข้าไทยในเร็วๆนี้ด้วยแต่ว่ามาทดลองในเซิร์ฟเบต้าดูก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิด มันมีการอัปเดตแบบว่าตัวเต็มมาตอนไหนเนี่ยผมจะรีบเข้ามาอัดให้ดูเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นคร่าวๆไปก่อนเนาะโอเคที่จะเปลี่ยนก็มีป้อมนะครับผมซึ่งป้อมเนี่ยลายค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆนะครับผมแล้วก็มีการ เก็บรายละเอียดนะครับผมรายละเอียดแบบว่าเหมือนเป็นเกาะลอยฟ้าเนาะแบบว่าเนี่ยเห็นไหม จะมีเขาสันเขาลงไปด้านล่างอย่างเงี้ยนะครับผมสวยมากเลยนะแล้วก็มีป้อมฝ่ายตรงข้ามนะครับที่เป็นสีแดงๆโอ้โหนี้ผมชอบมาก นะครับนี่ฮะ คือมันเป็นเหมือนแบบว่าเหมือนภูเขาไฟอะ <laughs> แล้วก็มีแบบแมกมาลาวาล้อมรอบอะไรเงี้ยเนาะ สวยดีสวยดีนะฮะส่วนมังกรในพวกนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วเนาะ ก็ปกตินะครับผม นี่ฮะโอ้สวยมากเลยนะ นี่ เป็นแบบว่า เหมือนภูเขาแบบลาวาอะไรอย่างเงี้ยนะ เท่ดีครับเท่ดีชอบส่วนตัวชอบนะครับ เป็นแมปใหม่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวเต็มมาเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าแบบฟ้าแบบโอ้ยทั่วแมปเลยนะครับคือแบบสวยงามมาก นะครับผม คือสวยงามจริงๆนะครับผม แต่ความพิเศษของแมปนี้ที่เปลี่ยนใหม่เข้ามาใหม่นะครับไม่ใช่ความสวยงามของป้อมเรืออะไรทั้งนั้นนะครับผมแต่เป็นการเปลี่ยนตำแหน่งครับผมเปลี่ยนตำแหน่งอะไรนะครับท่านผู้ชมเห็น <laughs> มังกรที่มันติดอยู่กับหินนี่ไหมครับนั่นเลยครับมันไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วครับคืออันนี้มันยังไม่สมบูรณ์ถูกไหมฮะก็คือถ้าสมบูรณ์มันจะไม่อยู่ตรงนี้แล้วมันจะย้ายที่ไปที่อื่นครับผม signature เลยนะครับก็คือมังกรจะไม่ได้อยู่ตรงที่เดิมแล้วแต่จะย้ายไปตรงนี้ครับผมนี่ฮะนี่ครับ นี่ย้ายไปอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยตอนนี้มันยังเข้าไม่ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดมันอัพเป็นตัวเต็มมาเมื่อไหร่มันจะมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยในนี้เลยนะครับผมแล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นที่ว่างเปล่าจึงเหมือนหินธรรมดาไปนะครับแล้วมังกรเล็กเนี่ยมันก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับซึ่งจะทำให้ นะครับเวลาเราตีมังกรเนี่ย offlane เนี่ยมันมาแบบปะทะกันได้เลยนะครับผมซึ่งทำให้รูปแบบการต่อสู้เนี่ยปรับเปลี่ยนเป็นแบบใหม่เลยนะครับผมโอ้โหค่อนข้างที่จะสุดยอดมากเลยนะการอัปเดตครั้งนี้นะครับโอเคนะครับผมก็ไม่น่ามีอะไรมากก็มีแค่นี้แหละครับถ้าเกิดแบบว่า map ตัวเต็มมาเมื่อไหร่นะครับพรีเซนเตอร์ฟอเรนติโนคนนี้นะครับ <laughs> จะมารีวิวให้ใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับท่านใดที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารแล้วคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
But it's too late now. I remember you and me.